โอเค ไลฟ์โชว์
โดยน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวสาลีตรายูนิไรซ์
ต้อนรับกลับเข้าสู่โอเคไลฟ์โชว์วันนี้กับพงษ์และพันธ์
เปิด
ไมค์ทองคำ น้องกล้วยของหอยขมฟังเราอยู่ตอนนี้ด้วย
โข่งนะ
หอยโข่งหอยโข่งครับ
อย่ามาข่ม
ระวังผู้จัดการตัวเองเอาไว้ให้ดี
เธอระมัดระวังของเธอไว้ให้ดี
พูดแค่นี้แล้วกัน
เราจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้อย่าให้เจอที่งาน จริงๆจุดนี้
ครับ น้องพงษ์พงษ์พันธ์บอกน่ากลัวนะพวกนี้
เราก็พูดตลกไป
แฟนเอ่อแฟนเพลง เอฟ ซี ของน้องพงษ์น้องพันธ์เยอะแยะมากมายมากเลยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เข้ามาทักทายกันนะจ๊ะ เอ
everything
อเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้ฟังเพลงทุ่งเหงา
กอดกอดเหงาด้วย
แล้วก็กอดเหงานิดนึงกรุบกริบ ให้รู้ก่อนก่อนที่จะได้ฟังกันแบบจริงๆเต็มๆในวัน
นิด นิดเดียวเหรอ อ๋อ
วันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
สิบสองตุลาคมนี้ครับ
สิบสองตุลาคมจะได้เพลงได้ฟังเพลงกอดเหงา
เขาก็ต้องมาฝากที่คลื่นเรา
วันนี้เป็นเป็นซีรีส์นะจ๊ะเป็นมิวสิกซีรีส์คือทั้งสองคนนำแสดงด้วยป่ะ
ใช่ครับเป็นซีรีส์ ใช่ใช่ครับ
เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ดีจังเลยอ่ะ
ตอนเบรกไม่เคยคุยกันเลยนะ
ตอนนี้ปล่อยปล่อยไปแล้วก็คือเพลง
ปล่อยทุ่งเหงาไปแล้วครับ
ทุ่งเหงา เป็นเรื่องราวอะไรยังไงจ๊ะ
คือ
เป็นรักสามเศร้าครับ
รักสามเศร้าครับ
โอ้
อืมน่าสง
ยเศร้า อ่ะ
พระเอกมีสองคนนางเอกมีคนเดียวครับ
โอ้ย
เราต้องแย่งแฟนคนเดียวกันเงี้ยเหรอ
ไม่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 มีแย่งเลยครับ
อ๋อ
เป็นการเสียสละมากกว่า
โอ๊ย
เฮ้ย
แค่พูดจะร้องไห้แล้ว
น้ำตาจะไหลอ่ะ
โอ๊ยทำไมเรื่องมันเศร้าอย่างงี้เนี่ย
ยังไม่ได้เล่าถึงไหนเลยพี่ น้องเริ่มไม่ไหวกับเราละดูจากหน้าในจอน้องดูจากในจอ
เรียนเอกดนตรีเรียนเรียนทางด้านไหนจ๊ะตอนที่เรียน
เอ่อ
ของผมเรียนกีตาร์ครับ
ผมเรียนเปียโนครับ
กีตาร์อย่างเดียวทั้งปีทั้งชาติสี่ปีนี่เรียนกีตาร์อย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ไม่
คือไม่เรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมี
มันก็มีเครื่องรองมีเครื่องอะไรด้วย
อ๋อแต่ว่าเรียนเอกกีตาร์
ใช่ครับ
แล้วแล้วน้องพันธุ์ล่ะ
ผมเรียนเอกเปียโนครับ
นางเป็นคนโรแมนติก
เฮ้ย เออเปียโน
แต่แต่ปก่ติจะ
ใช
นิ้วดีผิว
ชอบชอบตีกลองมากกว่าแต่เรียนเอกเปียโน
ตีกลองเป็นคนโหด
ชอบตีกลองด้วย
เอ้ยไม่โหดหรอก
มีแต่โหด
ประสาทสัมผัสดี
มันมีทั้งทั้งอ่อนทั้งแข็ง
ใช่ใช่ผม
ทั้งอ่อนทั้งแอะ
ทั้งอ่อนทั้งแข็งเลยต้องแบบตีกลองมันก็จะแลดูแข็งแข็งหนักแน่น
ไม่แข่งหรอกพี่
แล้วเปียโนจะแลดูอ่อนโยน
พี่กลองบางทีมันก็แบบว่ามันก็มีระเบจักช้าไปเบาหนักเบา
ไม่เวลา เอ่อเวลา
เออ
เออ
ไปตีกลองเนี่ยผมจะมีอารมณ์หน่อย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
มันมันมันจะเลย
เฮ้ยน้องต้องไปดูเวลาตี
มี
มันจะ
มี
กลอง
แข็งมันจะแข็งแต่พอเวลาเล่นเปียโนมันจะอ่อนใช่
อ๋อ เล่นเปียโนจะอารมณ์อ่อนๆไหวอ่อนไหว
นางเริ่มเข้ากับเราได้ละ
หนังเล่นตีกลางคืน
หลังจากที่เบรกไปตอนนั้น
ใช่ใช่
อย่างน้อยเนี่ยก็ได้เด็กเสิร์ฟอะ
ไม่ไม่
ไม่ ไม่เด็กเสิร์ฟก็แดนเซอร์
ไม่ไม่ ไม่พี่ไม่ไม่ ไม่เลย
แม่ครัว
ไม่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  นางเริ่มตลกละ
เออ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 
เออ
แต่แต่นี่เครื่องดนตรีชอบเหมือนกันแต่อาจจะคนละอย่าง
ใช
ครับ
ใช่ใช่ครั่บ
แล้วตอนที่มาประกวดไมค์ทองคำแล้วประกวดร้องเพลงบ่อยไหมเอางี้
ประกวดก็ก็บ่อยอยู่ครับแต่ไม่เคยได้
ไม่ ใช่ไม่เคยได้รางวัล
ไม่เคยได้ รางวัลอะไรกับเขาเลยประกวดตั้งแต่
เหรอ ร้องเพลงอะไรสตริงหรือลูกทุ่ง
ลูกทุ่งครับ
อ๋อร้องลูกทุ่ง
สตริงมีประกวดอยู่ทีหนึ่ง แล้วอันอันนั้นได้แชมป์เนาะสตริงได้แชมป์ทีเดียวครับ
อืม อ๋อทีเดียวเลยเหรอทีเดียวได้เลยเหรอ
ทีเดียวเองไงเหรอ
ทีเดียวได้เลยครับ
ประกวดครั้งเดียวแล้วก็ได้แชมป์เลยครับ
นางนำเราก่อนนะเมื่อกี้เนี้ย
นางเป็นคนเริ่ม
นางคนเริ่มนะ
แล้วนางก็เปลี่ยนเป็นครั้ง
เออเออ
ทีเดียวได้เลยนะพี่
ทีเดียวทีเดียวได้ครับ
เออเออเออ
ครับ มันดีตรงนี้
เพลงอะไรเพลงอะไรประกวดเพลงอะไรตอนนั้น
เอ่อสตริงนี่เป็นเพลง
เอ่อ ผ่าไฟแดง
ผ่าไฟแดงของ
ฮะ
เจสเซเตอร์ครับแล้วก็
ผ่าไฟแดง
มีเพลงของพี่ดาแต่ว่าเขาให้โจทย์คือเอาเพลงไป cover ทำดนตรีใหม่
นำไป cover
อ๋อฝ่าไฟแดงฝนจะชอบไปจ้า
ทำ ทำนองใหม่เพลง
ไม่ น้องว่าไม่ดีน้องกลัว
ฝ่าไฟแดงดีจะฝ่าไฟเหลือง
ครับผม
พูดถึงเพลงที่เป็นคำเอ่อ ทำดนตรีใหม่ทำดนตรีใหม่
ดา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 เหรอ
เพลงพี่ดาเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
อยากฟังนิดหนึ่งนิดนึงนิดหนึ่งไหม
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
ยิ่งรู้จักยิ่งยิ่งรักเธอ
เฮ้ยชอบ
ให้ลองละนิดนึง
ไม่ผมจำผมจำคอร์ดไม่ได้เพราะคอร์ดมันเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ไม่ได้เอ่อ
จำคอร์ดไม่ได้ไม่เป็นไรจำพี่ให้ได้ก็พอแล้ว
เกลียดบอกเลย
cover
สนุก
ไม่ได้แล้วอันนี้มันมันเป็น
จำไม่ได้
เพราะมากเลย
วงเต็ม
ยังไม่ได้
เลิศจังเลย
ยังยังไม่ได้เล่นพี่
เล่น <laughs> ไม่ได้ขึ้นเลยสักนิดหนึ่งก็ไม่มี
เป็นเพลงวงเต็มครับใน YouTube มีฮะชื่อวงเก่าที่ประกวดชื่อวงไก่แจ้
อ่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ไก่จ้า
วงไก่แจ้ทำไมชื่อวงไก่แจ้
ไก่แจ้ พี เอส อาร์ ยู
อ่า
พิบูลสงคราม University
คือตอนนั้น
อ๋อ
เวลาตั้งชื่อวงอ่ะเห็นไก่
เห็นไก่เดินมาพอดีครับ
ตอนซ้อมครับไก่เดิน
อืม
มันตอนแรกก็ประชุมกันว่าเอ้ยเอาชื่อวงอะไรดี
ผ่านพอดี
อืมอืมอืม
ไม่มีใครคิดออกสักคนครับ
เออเออ
พอเห็นอะไรเดินมาแค่นั้นอะไก่อ้าวไก่แจ้ไก่แจ้
อ๋อดีนะไม่ใช่เป็นตัวตัวเฮียนะถ้าเป็นตัวเฮียเดินมาชื่อวงตัวเฮียแล้วนะ วงตัวเฮียไม่ได้นะไม่ไม่รอดนะ
พี่
ทำไม
ศิลปินรับเชิญ
เอาก็เขาบอกเห็นอะไรเดินมาก็จะตั้งเลยไง
เออ
ก็โชคดีที่เป็นไก่แจ้
ไก่แจ้ไก่แจ้
ไก่แจ้ก็ไก่แจ้
อืม
น้องพันทีเดียวได้เลย
ฮามากอย่าฝ่าไฟแดง
อย่าพาไฟเหลือง
ฝ่าไฟเหลืองเออกูเออกล้วยกล้วยปื้มนะปื้มเรื่องฝ่าไฟเหลือง
เจดีฮามากดีเจมะบางที
เออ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  แล้วก็น้องพันธุ์ทีเดียวได้เลยชื่นว่ะ
เขาบอกว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าครั้งเดียวน้องไม่ใช่เรียกว่าทีเดียว
เออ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 
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ดีเจตลกไม่ตลกค่ะดีเจไม่ได้ตลก
เพราะอ่าพันพงกุมารของฉันวะ
อ๋อ
พันพงกุมารของฉัน
นาง
เขาชอบ
แปลว่านางซนมาก
ไม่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 เขาชอบ
เขาชอบมา ถามหวยวันหวยออกเนี่ยอย่างเงี้ย
ทำหวย
เหรอเหรอเหรอเฮ้ยนี่จะออกแล้วนี่
เฮ้ย
ครับ
ไม่ทันแล้วพี่ เนี่ยแล้วไม่เจอกันก่อนเนี่ย
เออไง
แล้วก็ไม่รู้อะ
เอ๊ะยังมีใครรับอยู่ไหมโทรสิ
ฉันพี่โทรสิ
โอ้นี่เรียกเออถ้ามีใครรับไปว่าเรียกว่าใต้ดินแล้วมั้ง
ไม่เกี่ยวกับน้องนะ
เขามาถามผมก็ไม่ไม่บอกตรงๆครับ แต่ว่าเวลาทำอะไรเขาจะสังเกตเอาว่ามันคืออะไร
ครับ
เฮ้ยนี่ไงเมื่อกี้อะ
เพราะเวลาคนมาถามเนี่ยผมไม่เคยบอกเลยนะไม่ไม่เคยบอกใครเลย
<laughs> เออพวกนางใบหวยด้วยว่ะ
นางเก่งตอนนี้คนนี้เขาให้เลขสองอันนี้มา
เออ
อะไรอ่ะ
แล้วเมื่อกี้น้องแล้วเมื่อกี้น้องพันธุ์ทำอย่างเงี้ยด้วยตอนที่เราถามว่าได้ได้เด็กเสิร์ฟหรือเปล่า
เออ
แล้วน้องคนนี้ก็เลยแบบส่งเลขนี้มาจริงๆ
เออ ลุ้นโอ้นี่แปลว่ามีคนมาถามทุกงวดเลยเหรอ
ครับ มีมีเข้ามาเลยครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราสืบทางนู้นถาม พี อาร์ ขอไลน์พีอาร์ไว้
จริงๆอาชีพอาชีพหลักของนางคือนางใบหวย
ไม่หวยครับ
อ๋อจริงๆนางมีสำนัก
<laughs> ไม่สำนักไม่สำนัก
ศิลปินอาชีพรองครับไม่ใช่นะ
เสร็จแล้ว <laughs> นางใบหวยเป็นหลักวะ
นี่ไงนี่เลขเหมือนกันกับคนเมื่อกี้เลยแต่สามตัว
สี่สองห้าอ่ะลุ้นลุ้น
อ่ะแล้วบอกกับไปอดนี่ไงสี่ห้าจริงด้วย
เอาลุ้นลุ้นว่าจะถูกหรือเปล่า
ก็นางใบอย่างเงี้ยเมื่อกี้
เขาบอกว่างวดงวดนี้จะเป็นเบิ้ล
อ่ะงั้นก็สี่สี่เพราะนางเบิ้ลอย่างเงี้ยไอ้ต้องออกสี่สี่ขึ้นมาทำไง
เออก็ถูกก็แค่นั้น
ก็ไม่มีแทงไม่ทันตอนนี้
ก็ไม่เป็นไรเรางวดหน้า
เออเดี๋ยววันนะ
ปกติถูกไหมมีคนถูกไหม
มีถูกอยู่
มีงวดที่แล้วครับเขาตามมาจากงวดก่อนนู้นอ่ะที่ผมเคยบอกแล้วเขาตามงวดที่แล้วก็ถูก
แล้วเธอไปเอามาจากไหนอะ
มัน
แล้วเธอก็ฟุ้งไปเรื่อย
ผมมองเห็นอะไรผมก็
เอออย่างเงี้ยเหรอ
ก็
นึกไว้
ๆเหมือนก็มองเห็นไก่แจ้งเงี้ยเหรอ
ไม่ได้
สมมติผมยืนยืนคู่กับมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ย
เออ
ก็ยืนไม่เห็นป้ายทะเบียนนะ แฟนคลับก็ถ่ายรูป อันนี้ก็ชี้ชี้ไปงั้นแหละ
ชี้ไปตรงป้ายอะ
ชี้เฉยๆตัวที่คนถ่ายไม่รู้นะแต่พอเอาไปแบ่งกันดูเขาก็แสดงว่าให้หวย
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อ
วันนี้ไง
เฮ้ยพี่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไอ้นภาเพนบอกว่างวดที่แล้วยังถูกเลยค่ะเฮ้ย
หวยแฝดพี่นางว่า
หวยพงหวยพง
อืม
มีคนถามว่าดีเจจะหาไปไหน
ครับก็หาบันทิตแถวนี้นะฮะแล้วเปาเจ็ดเอ็ดเนี่ยฮะไม่ไปไหนหรอกครับ
ใช่ เอาให้หวยกันใหญ่เลยทีนี้เต็มหน้าจอเลยทีนี้สี่ห้าห้าสี่อะไรเต็มหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวรู้ผลสักครู่หนึ่งเนี่ย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าถูกหวยเนี่ยเลขสองตัวเนี้ยช่วยมาเลี้ยงข้าวเราสองคนด้วย
เออ
เอฟ ซี ของพงกพันธ์
ถูก
เออ
ลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด
แล้วอยู่แล้วพัชเอ็ดนะ
อยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อาจารย์ถึงเสาร์มาเลย
นะอยู่ทุกวันหนูมา
เกี่ยวอะไรกับเราไหม
ไม่ได้เกี่ยว
<laughs> เราเป็นคนให้อะไรไหม
ไม่ได้ให้เราก็อาศัยบุญเขา
แล้วมาเริ่มใครมาเริ่มประกวดร้องเพลงที่ไมค์ทองคำก่อน
ผมครับ
ผ่านทำไมอะทำไมถึงอยากมาประกวดที่นี่
พัน แม่แม่อยากให้มา
ไม่อยากให้มา
ตอนแรกผมเล่นดนตรีกลางคืน
แม่แม่ดูอยู่
ผมไม่เคยดูทีวีเลยนะครับ ตอนกลางคืนผมเล่นดนตรีตลอด
แล้วกลางวันทำอะไรจ๊ะ
ไม่ดูทีวี
นอนครับ
อ๋อกลาง
ไปเรียน
ถ้าไม่ไปเรียนก็นอน
วันนอน
ชอบ
มีสองอย่าง
อ๋อ
นอน
ไม่ใช่ผมทำงานเสร็จตีสองตีสาม
อ๋อจ้ะ เขาก็ต้องนอน
แล้วก็เล่น
อ๋อ
นะสิ
ต้องนอน
โถพ่อคุณทุนหัว
แล้วพอเล่นดนตรีกลับมา
เหนื่อย
ตื่นเช้ามาแม่โทรมาเลยครับ บอกว่าอยากให้ไปประกวดรายการนี้หน่อยได้ไหม แล้วตอนแรกก็ว่ามันจะดีเหรอแม่เราไม่ได้เข้ารอบหรอกมั้ง
อ๋อ
แม่ก็เลยบอกไปไปให้แม่หน่อยนะเขาก็วางหูไปก็ปรึกษากันสองคน
อืม
มันใกล้วันแม่พอดีครับ ใกล้สิบสองสิงหา ก็เลยเออไปหาของขวัญให้แม่ดีกว่า
อ๋อ
พอดีไมค์ทองคำเนี่ยเขาไปออดิชั่นใกล้ๆบ้านเช่าที่ผมอยู่เลย
อ
ที่จันทนกร้อง
อืม
โรงเรียนจันทนกร้อง
ืม
แล้วผมพักข้างนั้น
อ๋อจัดนักร้อง
ก็เลยตื่นเช้ามาอาบน้ำเดินมาเลย แล้วมาสมัคร
เจอตุ้มมะเจอตุ้มจัดนักร้องมะ
ไม่เจอครับ
อืม
แล้วไปเกี่ยว
ก็ตุ้มอยู่แถวนั้น
อ๋อเหรอ
เออพี่ตุ้มพี่ตุ้มจบจากที่นั่น
ตุ้มรู้จักไหมรู้จักไหม
ก็เจอรู้จักครับ
รู้จักครับ
เออตุ้มที่ถึงตุ้มเนาะ
ตุ้มดีนะเออคิดถึงนาง
ที่ถึงปลิงของตุ้มจัง
อยากจะดูปลิงเนาะบางทีเราไม่ได้เห็นปลิงนานแล้วเราก็เหนื่อยเหนื่อยใจมันหน่อยๆท้อๆไงไม่รู้พี่ อ้าวเรื่องประกวดร้องเพลงต่อ
เออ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  แล้วก็มาออดิชั่นแถวบ้าน
ครับใช่ออดิชั่นปุ๊บเขาก็โทรหาว่าเข้ารอบนะก็เลยมา
ครับ
ที่ Workpoint เข้ารอบทั้งคู่
คือผ่านไปประกวด เข้ารอบทั้งคู่
ไปทั้งคู่ครับ
อ้าวเหรอ
ครับแล้วพอมาประกวดปุ๊บเข้ารอบออดิชั่นหกสิบหกสิบคนไปเจอกันรอบหกสิบคน
หก
อืม
มีสี่คนครับแล้วเราสองคนได้อยู่สายเดียวกัน
อืม
ซึ่งสายเนี้ยเขาจะเอาแค่สองคนเข้ารอบต่อไป
โถ
แล้วก็เอาสองคนมาตัดเชือกกัน คือคนนึงอะผ่านเข้าไปยืนรอแล้วแล้วต้องการอีกแค่คนเดียวแล้วผมสองคนก็ได้มาร้องเสียงสดตัดเชือกกัน
อืม
อ้าว
เอามาแข่งกันเอง
เอาแค่คนเดียวใช่
โ
ใช่
โอ้ยปวดหัวเลยอะ
ถย ลมเสียโอ้ย
แล้วพันก็เลยเข้าไปก่อน
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เสียสละเหรอคะพี่พงษ์เสียสละให้น้องเหรอ
ก็ไม่ใช่ครับ
ไม่อะพลาดเอง
ที่จริงก็อยากจะสู้น้องสู้ไม่ได้
เออเออเออพลาดเอง
เออเออเออ
แล้วเราก็มากลับมาอีกใช่ไหมพงษ์
กลับมาครับ
ใช่ครับ
ซีซั่นสามผมกลับมาตอนแรก ผมว่าจะไม่กลับมาแหละแล้วแม่ก็ขอให้ลองดูอีกทีหนึ่งใช่
แม่ขออีก
แม่ขอ
แม่ดีจังเลยเนาะแม่อยากให้มาประกวด
แม่ แม่น่ารักจังเนาะ
แม่แม่ดูรายการนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ
รักแม่เขาจัง
แม่บอกพี่เจ้าอย่างประกวดได้เลยอย่างนี้ แม่บอก
เออแล้วทำไมลูกจะประกบไม่ได้
อืม
เฮ้ยพี่ทำไมเทียบกับพี่จอย
เออ อ้าวคือโอกาสมันทุกทุกคน
มีโอกาสเท่ากันหมด
มีโอกาสเหมือนกันหมดไงถูกไหม
เออ
ใช่ครับ
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่
เออนะ
ล่าสุดที่ฉันดูนี่ ไม่ปลดหนี้อะไรไม่หมด
ไม่หมด
ไม่หมด
หนี้
นี่
นี่
อยากจะไปมากกว่านี้เยอะจังตอนนี้
น้องก็นี่เยอะงั้นเราจูงมือกันไป
มีอยู่คนนึงอ่ะป้าอยู่คนนึงที่เสียงเหมือนพี่สุอ่ะเสียงเหมือนเหมือน
อ๋อ
พี่สุนกน้อยเลยอ่ะ
อันนั้น ไมค์ทองคำครับ
อันนั้นมันทองคำป่ะครับ
หืมมันต้องคำเหรอ
ไมค์ทองคำ
ที่เสียงเหมือนพี่สุ
ไม่ไม่ไม่หมดหนี้ไม่หมดหนี้แก
ป้า
ไม่หมด
แกไปร้องหมดหนี้ด้วยนะ
อ๋อ
อ๋อน่าจะ
แกชื่อพี่สุนกน้อย
อ่าใช่พี่สุ
อ๋อพี่สุพี่สุใช่เมื่อ
พี่สุนกน้อยเสียงเหมือนพี่สุมากแต่หน้าเหมือนพ่อพี่โน้ตอ่ะ
อ๋อ
พี่
ใช่
ที่นั่น
โน้ตบอก
ใช่ใช่
ที่เขาเศร้า
เออเหมือนจังเลยอ่ะ
อันนั้นอันนั้นเขาแซวในไมค์ทองคำแต่ว่าไปไมค์หมดนี่นี่เขาเมื่อก่อนแกไม่ได้ชื่อพี่สุครับ
อ๋อเหรอ
ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละแต่แกชอบร้องเพลงพี่สุมากก็เลย
อ๋
อ๋
เปลี่ยนชื่อตาม
อ
อเออนี่เขารู้เรื่องหมดเลยเนาะ
อ๋ออ๋อ รู้รู้สิเขา
ผมผมดูอยู่
เออพันเขาด้วยรู้ทุกอย่าง
อืมอยากได้เสื้ออยากได้เสื้อยุงข้าวอ่ะ
ใจเดียวกับเราเลยเราก็อยากได้
ดูข้าว
อยากได้เสื้อยุงข้าวทำยังไง
เอ๊ยยังไงดีอะ
มีขายใช่ไหมจ๊ะเสื้อยุงข้าว
มีมีครับ
อ่ะค่ะต้องซื้อนะครับ
ซื้อฝากเราด้วย
เนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มีขายใครที่จะไปดูคอนเสิร์ตอ่ะ
มีแจกด้วยครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
มีแจกด้วย
มีคอนเสิร์ต
เหรอเออเออพรุ่งนี้คอนเสิร์ต
โอ้ของ
ที่
ที่เวสเกตครับเซ็นทรัล
พรุ่งนี้ไปฝากซื้อเผื่อเราสองคนด้วย
เซ็นทรัลเวสเกต
ซื้อ
เซ็นทรัลเวสเกต
เพอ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 ๆได้ฟรีด้วยครับของรางวัลเยอะมากพรุ่งนี้
เฮ้ยไป
เริ่มตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เที่ยงถึงหกโมงเย็นครับเป็นคอนเสิร์ต
ตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นครับ
Workpoint ยี่สิบสามศิลปินดาราของช่อง
โอ้
Workpoint ไปหมดเลยฮะ
ไปหมดเลยไมค์ทองคำด้วย
พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งพี่ตุ๊กกี้เป็นต้นแล้วก็มีไมค์ทองคำ
อ๋อ
อ
ทั้งหมดเลย
เซ็นทรัลเวสเกตนะจ๊ะคุณจ๋า
ืม ค่ะ
นะฮะอยู่ที่บางใหญ่นะอืม
เออเออ
เซ็นทรัลเวสเกตตั้งแต่เที่ยงเลยไปเลยนะไปซื้อถ้าไม่ได้ฟรีก็ซื้อซื้อบ้างอุดหนุนเขาบ้างเออ
ไปไป ซื้อบ้าง
บางที
อย่าทำตัวเหมือนเราเฮ้ยเจ้าของฟรีตลอด
แต่ว่าวันนี้เนี่ยพงพันธ์ก็มีหมวกมาแจก
เฮ้ย
ใช่ เราเตรียมไว้แล้ว ไม่รู้เขาให้หรือเปล่าแต่เราบอกแล้วว่าจะแจกหมวก
เออเดี๋ยวผมเอามาให้ครับถ้าทำเสร็จ
แจกหมวกสามใบถ้าเสร็จแล้วแต่จริงๆเขาทำขายนะ
เขาขาย
ถูก
ซึ่งเขาอึ้งไปเลยที่เราบอกว่าแจก
ไม่
<laughs> ตอนแรก
หน้าหน้า
อึ้งหรอก
กะจะเอา
พันแบบเฮ้ย
ไม่ไม่ตอนแรกผมกะจะเอามาให้พี่ฝนกับพี่ไกรสอน
เฮ้ยพี่ไก่
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่แต่ยังไม่เสร็จครับยังไม่ได้ทำ
ซาบซึ้งจัง
ยังไม่ได้สั่งทำเลย
เลยฮะ
อืม
เพิ่งออกแบบเสร็จ
เดี๋ยวเรามามาอีกทีนึงมากับเพลงก่อนเหงาอาจจะมาฝากก็ได้
ใช่
ก่อนเหงาพี่ช่วยบอกน้องด้วยถ้าเขามาตอนไหนช่วงเวลาพี่เอหรืออะไรบอกน้องน้องจะมา
ทำไมคะ หนูจะมาทำไม
น้องจะมาดักรอเขา
มาเอาเสื้อหรือไง
มาหมวก
เอาหมวก นึกว่าชอบเขาอะไรบ้าง
ก็ชอบกอดเหงาอยู่ชอบเพลง
หนูเหงาเหรอ
ไม่เหงาเท่าไหร่
หนูกำลังจะบอกว่าหนูเหงา
ไม่ได้เหงาแต่หนูแค่อะไรนะเพลงหนู
หงอย
กอดเหงากับเนินงอย
กับเขี่ยหงอย คือกอดเหงามันกอด ถ้าหงอยเลยคือเราต้องเขี่ย เขี่ยออกไป อย่าให้หงอย ต้องเขี่ยหงอย เขี่ยหงอยไม่ไปเขี่ยหงอนนะบางที พี่พันธุ์ทำเสียงเหมือนดาวบ้านดอนให้ฟังหน่อย
พี่ปะ แปลว่าเธอมาใส่ตลก
เออ
เอาแฟดหัวชนกันละพี่ยังไงกัน
อืมจริงจริงๆใช่ไหม
นั่งง่วง เอาเร็ว
เดาครับ
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
เออเหมือน
เรามันคนละ
เออเหมือนอะ
เริ่มหาตัวเอง
เสียงเหมือนจังเลยอะ
เออ
เออ
แฟ ด
P P A P P A P กอดบ่าวที่ทุ่ง P P A อ๋อ
อ๋อ
I have a pen
อัดกับพี่จอยเมื่อวาน
ไอ้เพ
นี่นะฉันเกลียดเพลงนี้มาก
มันอยู่ในหัวจริง
ฉันพยายามจะไม่ฟัง แต่เผลอไปฟังนิดเดียว ยังติด ยังติด I have a pen มาเนี่ย
หนูบอกแล้ว
ในหัวฉันมี I have a pen อยู่
หนูไม่เปิดเลยถ้าหนูเห็นนะ
แต่ I have a apple นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย ฉันยังไม่จำ ฉันมี I have a pen อยู่ตอนนี้
เขาบอกว่าแฝดถอดเสื้อแจกเลยค่ะ
เออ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 
อืม ตัวนี้ครับ
แล้วน้องใส่อะไรกับ
เออ
เดี๋ยวก็เป็นปอดบวมปอดอะไรกันไปอีก
เออ ไม่ดีหรอก
ไม่เอาเดี๋ยวน้องเป็นโรค
เออ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวปอดชื้น
ใช่เดี๋ยวพวกพี่ก็เห็นหัวนมน้องเขาอีก อืม
เดี๋ยวก็
เห็นแล้วยังไงล่ะตอนนี้
ขำท้องแข็งเลยค่ะพี่
ค่ะเข้าเข้าห้องน้ำจ้ะ
น่ารักจังเลยแฝดน่ารักมากเลย
อืมกรี๊ดกันใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
อืม คงจะนั่งแบบ คงจะจิกหมอนกันอยู่ อีกคงจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ทำไมน่ารักจังเลยทำไมน่ารักจังเลย
เห็นท่าเลยเนาะ
หืมเหมือนเครียดจังเลยนี่เนี่ยเขาบอกว่าใช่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 
เออ เออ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 
เออเออเออ
แจกยังไงดีหมวกสามใบนี้ แจกยังไงดี
แล้วแต่
เราก็ต้องมีคำถาม
เอาละ ถามอะไรอ่ะเอา
เราต้องมี
คำถามเหรอ
งี้พี่เบรกนะค่อยบอกคำถามมา
เออ เดี๋ยวค่อยคิดคำถามก่อน
แล้วไม่นัดกันเรื่องนี้
เรื่องของเรื่องคือไม่ได้เตรียมคำถามด้วย
ขนาดหมวกก็ยังไม่ได้นัด อันนี้หมวกคุยกับ พี อาร์
เออ หมวกไม่ได้นัดแล้ว
ไม่ได้คุย
ยังไม่นัดคำถามด้วย
ใช่หมวกก็ไม่ได้นัดคำถามก็ไม่ได้นัดอันนี้คือไม่รู้เรื่อง น้องน่ารักจริงๆเลยค่ะ
เออ อืม แล้วตอนช่วงที่เราร้องเพลงเป็นอาชีพตอนนั้นเราคิดไหมว่าเออสักวันหนึ่งเราต้องแบบเอยอยากมีซิงเกิลนู่นนี่นั่นอะไรเป็นของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
คิดครับ
อ๋อเหรออยากอยากมีใครเป็นไอดอลตอนนั้น
คิดตั้งแต่เด็ก ความฝันผมคือมีสองอย่างคือถ้าไม่เป็นนักกีฬา ก็เป็นศิลปิน
อ๋อนักกีฬาอยากเป็นเล่นกีฬาอะไร
ก็
ตอน
มันมีหลายอย่างครับที่ผมเล่นตอนนั้นแต่ยังไม่ได้หันเหไปทางไหนมากเกินไปก็เลย
ผมเล่นทุกอย่างอะครับตอนนั้นอะ ใช่
อ๋อ
มาเจอดนตรีก่อนก็เลยเข้าทางดนตรีดีกว่า
พวกพี่ชอบยิมนาสติกลีลา เล่นได้ไหม
พี่กล้าที่จะพูด
ผมชอบเล่นตะกร้อครับชอบ
ครับมันมีเตะมีตบด้วยครับ
อ๋อแต่ อ๋อ แต่ก็มีเตะมีตบด้วย
หนูไม่ได้อยู่ในตรงนี้ เรื่องกีฬาหนูไม่ได้พูดอะไร
อ๋อคนละสนามกันแล้วล่ะ
อ๋อ
พี่ขอไปเล่นยิมนาสติกลีลาพี่คนเดียว
พี่ไปหกสูงครับ
พี่ขอไปเหวี่ยงใส่ลุงของพี่ไปแล้วกัน ให้น้องมาเตะตกไปแล้วกัน
น้องชอบกับเรื่อง อยู่คนละสนามใครจะน่ารักเท่าฝาแฝด โอ้ยข้อความเยอะมาก
โอ้ยเหนื่อยจัง
ขอโทษนะคะบางข้อความเราไม่ได้อ่านอ่านไม่ทัน
เออเออเยอะมากเลย
น่ารักที่สุดเลยน้องแฝด
เราต้องเบรกแล้วคุณจ๋าคำถาม <laughs> รออยู่ชั่วโมงหน้าแล้วจะกลับมาฟังเพลง
พงเริ่มพิงกีตาร์แล้วนะ
เออ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังเพลงทุ่งเหงา
สังเกตทุกอย่าง ทุ่งอ่ะอ๋อก่อนเหงายังไม่มา
กอดหงอยแล้วก็
ก่อนเหงาก่อน
<laughs> กอดเหงา กอด กอดเหงาแล้วเคียงหงอยด้วย
เดี๋ยวมา
โอเค ลูกทุ่ง
ใครๆก็ฟังโอเคลูกทุ่ง